นี่ก็มีวัตถุดิบมานำเสนอครับ มีปลาไหลครับ สวัสดีพี่น้องป้องไปครับมื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็มีวัตถุดิบมานำเสนอครับ มีปลาไหลครับ ปลาไหลน้อยพอดีครับ มื้อนี้สิคั่วเอียนครับ คั่วปลาไหล ปลาไหลก็คือเอียนนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ <laughs> ก็พบกับผมอีกแล้วครับมื้อนี้ครับ ครูเอครับ จากช่องนายโอเอสายลุยครับ ครับมื้อนี้ก็มีเมนูครับ ก็คือเอียนพ่อแม่พี่น้องครับ เนื้อเอียนครับ <laughs> ผมก็สิ ผมก็สับออกมาแล้วครับ พี่น้องแม่พี่น้องครับ ผมก็สิคั่วมัน <laughs> ก็สิตำเครื่องคั่วครับพ่อแม่พี่น้องมันครับ กับเครื่องพ่อแม่พี่น้องครับ มีพริกหัวหอม กระเทียม หัวสิงไคครับ ที่ตำเครื่องมันครับพ่อแม่พี่น้อง ครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผักครับที่เอาใส่คั่วเอียนเฮา มันสิคั่วเอียนสู่พ่อกินครับ ผักหอมผักชีลาวแล้วก็ผักอีตู่ครับแล้วมีบักเขือบักแข้งครับนี่นะครับวัตถุดิบส่ำนี้ก็แซ่บแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผัดกันพี่น้องมัน ผัดเครื่องก่อนครับ บ่แซ่บสิไปเซครับเครื่องไหลมัน ไปหาหมอหามโลด <coughs> หัวเอียนครับพี่น้องมัน ครับเนื้อเอียนที่ผมซอยมัน สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวคั่วไปจักหน่อยครับให้แหมไปนำกัน เดี๋ยวน้ำล้างครกลงครับมัน ภาษาบ้านเราเขาเอิ้นเนื้อยอดครับ นี่ครับบักเขือบักแข้งเราต้องใส่ผัดไปนำเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นผักที่ ที่อ่อนยาก ก็ต้องผัดไปนำกันกับเนื้อกับผักเลยครับ อันนี้มันเข้ากันครับพี่น้องมัน ก่อนเอาน้ำละลายโคกลงแล้วก็ ละลายโคกแล้วก็สิแหบพุ่นนะครับมัน คั่วเอียนสู่พ่อกินครับสู่พ่อสู่แม่กินครับ บรรยากาศอยู่ทุ่งอยู่นาครับ โคกนาคุยเอครับ ครับพี่น้องเห็นเดี๋ยวให้น้ำมันแหบๆจักหน่อยครับ ผมก็จั่งสิเอาผักใส่ก็คือเป็นอันสิ้นสุดครับ เดี๋ยวจั่งสิซิมจักหน่อย แต่ว่าผมว่าฝีมือผมนี่บ่ต้องซิมยาก กับเอียนครับ ครับพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผักก็มี ใบกะเพราผักชีลาวผักหอมแล้วผักอีตู่ครับ ผมก็สิใส่ลงไปครับบัดเพราะว่ามันได้ที่แล้ว ครับมีเบิดครับผัก แซ่บเป็นแซ่บครับมื้อนี้ผมบอกได้คำเดียวครับ คนมันเข้ากันมันครับพี่น้องกับผัก กินเบิดบ่เบิดดอก <laughs> กินสามคนนี่ครับ รสชาติมันสิกลมกล่อมเลยครับ ครับเรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องครับ เดี๋ยวสิหาพระเขาพระน้ำนะครับบัดสุดยอดครับคั่วเอียนครับมื้อนี้ครับ มาครับบัดพ่อแม่พี่น้องครับมากินคั่วเอียนนำกันครับบัดสิขอลาไว้ในบรรยากาศกินข้าวกินน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับ ครับ
บ่กินหมองมันคือบ่ว่าจั่งใดเนาะ
กินข้าวกับพ่อกับแม่ครับมื้อนี้โค้งน้องหน้าครับ
นู่นหามันอยู่
ครับคั่วเอียนครับ เกินเนื้อยอดครับ